ความคืบหน้าวัคซีนไฟเซอร์สำหรับเด็กอายุ 5-11 ปี ได้รับคำยืนยันจากนายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขว่าล็อตแรกจะมาถึงไทยในวันที่ 26 มกราคมนี้แน่นอน จากนั้นจะยังคงทยอยเข้ามาสัปดาห์ละ 300,000 โดส ติดต่อกัน 10 สัปดาห์ จนครบจำนวน 3 ล้านโดส นอกจากนี้คณะกรรมการที่รับผิดชอบอยู่ระหว่างศึกษาระยะห่างที่เหมาะสมการฉีดวัคซีนไฟเซอร์ในเด็กเล็ก เข็มแรกกับเข็มที่ 2 เพื่อให้มีประสิทธิภาพสูงสุด ส่วนวัคซีนในเด็กชนิดอื่นๆ เช่น ซิโนแวค ได้ติดต่อขอให้นำเอกสารมาขึ้นทะเบียนกับสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา หรืออย.เพื่อให้ผู้ปกครองและเด็กมีวัคซีนทางเลือกเพิ่มเติม
วัคซีนเด็กนี้จะฉีด2เข็มเหมือนกัน ทางคณะกรรมการสร้างเสริมภูมิคุ้มกันกำลังศึกษาให้ชัดเจนว่าตามป้ายของวัคซีนเนี่ย3 อาทิตย์ แต่ทางนักวิชาการเนี่ยทำการทดลองหรือว่าทำการศึกษามาท่านบอกว่าเฮ้ย7 หรือ 8 อาทิตย์จะดูมีประสิทธิภาพเพิ่มมากกว่า เราตามท่านมาโดยตลอดอยู่แล้ว แล้วก็ปฏิบัติตามก็ไม่มีปัญหาอะไร
ด้านกระทรวงศึกษาธิการอยู่ระหว่างรวบรวมข้อมูลนักเรียนที่ประสงค์จะฉีดวัคซีนโควิด -19 ซึ่งนายสุพัฒน์จำปาทอง ปลัดกระทรวงศึกษาธิการเปิดเผยว่าศึกษาธิการจังหวัดทั่วประเทศรวบรวมรายชื่อนักเรียนได้กว่า 70% แล้ว เร็วๆนี้คาดจะสรุปจำนวนได้ จากนั้นจะส่งเอกสารแก่ผู้ปกครองนักเรียนให้ความยินยอมให้นักเรียนเข้ารับการฉีดวัคซีนต่อไปสำหรับการฉีดวัคซีนในกลุ่มเด็กอายุ 5-11 ปี จะเริ่มได้ต้นเดือนกุมภาพันธ์ โดยจังหวัดเป็นผู้ดำเนินการจัดสรร โดยกระทรวงศึกษาธิการจะนำแนวทางที่เคยร่วมกับกระทรวงสาธารณสุข ฉีดวัคซีนโควิด -19 แก่เด็กนักเรียนอายุระหว่าง 11-18 ปีมาปรับใช้ เชื่อจะไม่มีปัญหาแต่อย่างใด สิ่งสำคัญคือให้ระดับพื้นที่สร้างความเข้าใจแก่ผู้ปกครองเกี่ยวกับการฉีดวัคซีน โดยเฉพาะชนิดที่ฉีดเป็นวัคซีนที่ใช้สำหรับเด็กเล็กโดยเฉพาะปิยาพันธ์ยางเทียน รายงาน